สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบพ้อกับผมช่องสอปิ่นแก้วอีกคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เราพบพ้อกันที่ อ่าตลาดนัดโคกระบือบ้านยูงทองตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับวันนี้เราพบพ้อกันตรงกับวันอาทิตย์ อาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับวันนี้ผมเองกับสิพาพี่พี่น้องพาพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮาเนาะครับเนาะ ไปสำรวจราคางัวคือเก่าเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับก่อนสิไปสำรวจราคางัว อ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้เฮาสิไปเบิ่งนำกันครับ อาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะ ครับเฮาไปเบิ่งกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องว่าราคาสิเป็นจังไดแน่เนาะครับเนาะ เข้าไปเบิ่งกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับคือบริเวณตลาดนัดโคกระบือบ้านยูงทอง ตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพ่อแม่พี่น้อง ครับอ่ะมื้อนี้ เฮาสิมาเบิ่ง
นอดไปยังพูดหลายเลยลืมถอด
โคมแม่ลูกไทยๆนะครับเนาะ
เหล็กมาตอกหลัก
นี่แหละครับ ตาเปิดไว้หลายปานใดตัวนี้
ฮะ
เปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย
เศร้าหา
เศร้าหา อันนี้แหละครับเป็นแม่ลูก สาย พันธุ์ไทยของเขานะครับลูกโตผู้ เปิดไว้เศร้าหาครับลูกโตที่ใดเนาะนี่เนาะ
ลูกโตที่สาม
ลูกโตที่สาม นี่นะครับพ่อแม่แม่พี่น้องแม่ก็สูงประมาณ ร้อยสิบ ร้อยสิบนี่นะครับ เปิดไว้เศร้า
รอยยี่รอยยี่อยู่ หอดอยู่รอยยี่สิบเส้น
นี่นะครับ
ฮะ
เป็นลูกโตผู้นะครับเนาะ
นี่วะกูหรอ
เปิดไว้เศร้าหา
นี่วะ นี่มีโกนมาพุยปรำ แม่นี่ก็ประมุยตนับแม่นี่ก็สิบหกแม่สาว
อ๋อแม่นี่ก็แม่นบ่
แม่น
แม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่สาวนี่
หมื่นหกพัน
หมื่นหกพันครับพ่อแม่พี่น้อง ตำนี้มีบ่นี่
บ่บ่มีหยังดอก
บ่มีเลย
ทกทืนบ่มี
หกทืนบ่มี
บ่
อันนี้แม่ลูกเปิดไว้เศร้าหาเนาะ
เออ
อันนี้เปิดไว้สิบหก
แม่น
อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่า รับประกันตำนี้
แม่น
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้คุยกันได้แน่
เอาเอา ฝากเบอร์โทรให้เพิ่นนะ เบอร์โทร
ฮะ
เบอร์โทรมีบ่
บ่โทรบ่
เอาฝากให้แน่
ศูนย์เดี๋ยวนะตาศูนย์แปดสามสองหกหนึ่ง ศูนย์ศูนย์สี่แปด
ครับนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ สายพันธุ์ไทยแม่ลูกหรือว่าสาวสำน้อย นี่แหละครับต่อรองไหนครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่า อีกโคมหนึงครับพ่อแม่พี่น้องสายพันธุ์ไทยเป็นลูกตัวผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกครับ เปิดไปเท่าไหร่พอ โคมนี่เปิดไว้สุดหลายปานไหน
เอาสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดนี่คือราคาห้องราคาเปิดเนาะ อันนี้ลูกลูกตัวที่ไหนนี่กำลังกินนมอยู่นี่
ตัวที่สามหรือว่าที่
ลูกตัวที่สามหรอแม่นบ่ มี ตำหนิบ่นี่
บ่มีหรอก
บ่มีโอ้ลูกหนังหนาดีเนาะ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง แม่ลูกสายพันธุ์ไทย แม่นี่สูงประมาณร้อยร้อยสิบห้าได้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ลูกเพิ่นตัวดีครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก็พอ ยี่สิบยังก็เมื่อกี้
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ต่อรองได้บ่นี่
ต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกเพิ่นกับตัวดีอยู่ครับ นี่คือราคา เปิดราคาห้องครับแม่ลูกสายพันธุ์ไทยเอาฝากเบอร์โทรเพิ่นแหน่พอ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์ห้าเก้าศูนย์
ศูนย์ห้าเก้าศูนย์
แมน
ซ้ำนี่บ่
แมน
อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงนะครับเนาะสำหรับเกษตรกร อ่ะทุนหน่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ครับ ตามเบอร์โทรนะครับคุณพ่อเหลานะครับเนาะ แม่ลูกไทยไทยครับ แม่นี่สมยังพอ แม่ท้องว่างบ่
ว่างว่าง
ท้องว่างเนาะ อ่านี่ลูกเพิ่นก็ประมาณ ห้าเดือนแล้วครับห้าหกเดือนแล้วครับแต่ว่าแม่ยังท้องว่างอยู่เนาะ ขอบคุณครับพ่อ คมนี่ของไผ่หนอนี่ คมนี่ของเสียทนบ่นี่ ไปใส่หนอ โอ้แม่ลูกไทยๆมื้อนี้ก็หลายอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง โคมนี่เจ้าของเพิ่นไปใส่นอนี่เนาะ สายพันธุ์ไทยเอ้า นะครับเจ้าของเพิ่นมาอยู่ครับโคมนี่ ผู้ใหญ่
ครับผม
แม่นี้เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สี่สิบสองครับ
เปิดไว้สี่สิบสองเป็น
อย่าอย่าอย่าเกินยูทูบเบอร์ลูก
แม่สาวพร้อมผสมเนาะ
ท้องแล้วท้องแล้วครับสี่เดือนครับท้องแล้วครับสี่เดือน
โอ้ท้องแล้วบ่ โอ้รับประกันท้องเลย
ประกันท้องครับ
โอ
เค เอ็ม ห้กแปด ประกันท้อง
ผสมอ๋อ เค เอ็ม หกแปดไว้
ครับผม
กี่เดือนนะ
สี่เดือนครับสี่เดือน
สี่เดือนรับประกันท้องครับแม่สาวท้องแรกเนาะ
ประกันท้องครับผม ครับผม
สูงประมาณ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
นิดๆครับ จับได้ครับ
เอ่อเปิดไว้เท่าไหร่นะสี่สิบสองเครื่องดำเนาะ
สี่สิบสองครับ เครื่องดำครับทำทุกอย่าง
ตำหนิมีไหม
นะไม่มีตำหนิ
ตำหนิไม่มี
ขาถกขาถอนคืน
ทุกถอนไม่มี
ครับผมซี่โครงไม่มีประกันทุกอย่าง
ไม่มี ประกันทุกอย่าง
ครับผม
อ่านี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับกำลังมองหางัวสาวทองแรกครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ อยากได้ไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับเนาะสำหรับเกษตรกรทุนหน่อยครับพ่อแม่พี่น้อง
หนังดีครับ
อ่าก็สามารถติดต่อเพิ่นได้เด้อครับ
ลูกแดงแน่นอน
ผู้ใหญ่อุเทนครับอ่าฝากเบอร์เลยผู้ใหญ่
ศูนย์หกสามหนึ่งหกสองห้าสองสองสามครับ
อ่านี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงนะครับเนาะงัวสาวทองแรกอ่ะก็หนังหนาดีเนาะ
ครับ หนังหนาครับ ครับผม
ก็สามารถติดต่ออ่ะกับผู้ใหญ่เฮาได้ตามเบอร์โทรนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับรูปแรกคำได้ครับ
ขอบคุณครับผู้ใหญ่
ครับ ขอบคุณครับ
อ่ามันหมานมันหมาน
ครับ
เปิดไปไหนไปไหนสาวโลนๆนี่ สองหมื่นน้อยๆสองหมื่นน้อยเท่าไหร่เนาะ สองหมื่นสองเนาะอันนี้คือราคาเปิดราคาห้อง สาวหัวโลนครับ ออกอ่า เล่มันเนาะ เล่มัน เปิดไว้สองหมื่นสองสูงประมาณร้อยยี่สิบได้อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง แข้งขาตำหนิบ่มีเนาะ นี่แหละครับ เล่มันสองหมื่นสองมันวะ น่าเลี้ยงอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องตำหนิบ่มี ราคา พอฟังครับ เป็นเรมันครับวัวสาวหน่อย เอาฝากเบอร์โทรให้เพิ่นเนี่ย
อันนี้จับของผู้ใด
เบอร์หยังเบอร์เจ้า เบอร์จำบ่ได้ โอ้โห อันนี้ครับเป็นของอ่าคุณพ่อไส้นะครับเนาะ แถวบ้านตะแบกตำบลหนองใหญ่ของเฮาครับพ่อแม่พี่น้องบ้านไก่เลี้ยงเคียนอยากได้ไปเลี้ยงครับก็สามารถติดต่อคุณพ่อไส้ได้เด้อที่บ้านตะแบกครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งแม่ลูกสีแดงๆครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นลูกตัวผู้ครับ เปิดไว้หลายปานใดครับนี่
เปิดไว้หกพันหกหกหมื่นครับ
หกหมื่นเปิดไว้หกสิบบ่
ครับ
หก
ต่อรองได้
หกสิบซื้อๆแม่นวะ
ครับครับ
โอ้เปิดไว้หกสิบครับพ่อแม่พี่น้องเป็นอ่าแม่ลูกผู้ลูกแรกเนาะ
ลูกตัวแรก
ลูกตัวแรกแม่ผสมยัง
ย่างย่างครับ
แม่ยังบ่ผสมครับแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบอยู่ดอก
ร้อยสี่สิบห้าพุ่นล่ะครับเกือบร้อยสี่สิบห้าเนาะ เป็นลูกตัวแรกครับลูกผู้สีแดงครับ มีตำหนิบ่นี่พ่อ
บ่บ่
ประกันตำหนิเลยกันบ่ โอ้นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องน่าเลี้ยงอีกหนึ่งโคมครับ เพิ่นเปิดไว้หกสิบครับนี่คือโฉมหน้าแม่ลูกนะครับเนาะ เป็นลูกแรกครับพ่อแม่พี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
สดๆเลยครับน่าเลี้ยงอีกหนึ่งโคมครับเพิ่นว่าต่อรองได้ สี่โค้งกับบ่มีสุด เอาแข้งขาดีครับทั้งแม่ทั้งลูก แข้งขาเพิ่นก็ดีทั้งแม่ทั้งลูกลูกก็ดึงดีครับ โอ้กำลังกินนมเลยบาทนี่ เปิดไปหกสิบแล้วพอเนาะ
ครับครับครับ
อาฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดเก้าสี่หนึ่งห้าเก้า
อ่าอีกเทีย
ศูนย์หกสองหนึ่งเจ็ดเก้าสี่หนึ่งห้าเก้าครับ
คุณพ่อหยังเนาะครับ
เถ่าห้อยปีบัตรไร
หอยปีเนาะบัดไรเนาะ อ่านี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ แม่ลูกจักโคมไปเลี้ยงเนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อคุณพ่อได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นแม่ลูกแรกสีแดงๆลูกโตผู้ครับ น่าเลี้ยงอีกหนึ่งโคมครับพ่อแม่พี่น้อง สนจิตสนใจก็สกิดหาเพิ่นได้ครับ สาวแดงเนี่ย เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย ฮะ ยี่สิบหก ลึงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะเครื่องไม่ดำครับเปิดไว้ยี่สิบหกสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าได้ครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมากี่ตัวครับ
สี่ตัวจ้ะ
สี่ ตัวแดงนี้ก็ใช่ป่ะ
จ้ะตัวขาว
เท่าไหร่ ตัวตัวแดงนี้เท่าไหร่
อันนี้ก็ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเหมือนกันนะครับตัวนี้มีลึงหน่อยอาจสูง
นี่สูงร้อยสามสิบ
เอ่อร้อยสามสิบไอ้ตัวนี้
อันนี้สีขาวสีขาวยี่สิบเจ็ดจ้ะ
สี สีขาวยี่สิบเจ็ดแต่อ่าหางขาวเนาะ หางขาว แล้วอีกตัว
อันนี้ก็ยี่สิบเจ็ด
อันนี้ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ก็ยี่สิบเจ็ดตัวนี้ก็สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าได้นะครับเนาะ ตัวนี้ก็ตัวนี้ยี่สิบเจ็ดตัวนี้ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดตัวนู้น ตัวนี้ยี่สิบหกอ๋อยี่สิบเจ็ดสองตัวยี่สิบหกสองตัว
ค่ะ
อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดกำลังมองหางัวสาวไปเลี้ยงนะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แหละครับสี่ตัวนี่สนจิตสนใจตัวใดเนาะครับเนาะ ตำหนิมีไหมตำหนิตำหนิก็มีตัวนี้หางขาวเนาะ เออตัวนี้หางขาว นะครับพ่อแม่พี่น้องแข้งขาดีทุกตัวเนาะแข้งขาดี ตำหนิก็มีซี่โครงไม่มีปัญหาครับ มีแต่หางขาว นี่แหละครับอ่ะ ตัวสองตัวยี่สิบหกตัวนี้ยี่สองตัวนี้ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์เก้าแปดค่ะสองสามเก้าเก้าสี่ศูนย์ศูนย์ค่ะ
ครับผมอีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าแปดค่ะสองสามเก้าเก้าสี่ศูนย์ศูนย์
ครับอ่ะห้อยนี้เนาะ
จ้ะ
มาจากทางอำเภอบ้านด่าน
จ้ะอำเภอบ้านด่าน
บุรีรัมย์นะครับเนาะ
จ้ะ
อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงครับงวดสาวครับ ก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ครับสนจิตสนใจตัวใดครับสกิดหาเพิ่นเลยครับ ขอบคุณครับผมสาวเนาะ อ่ามาเบิ้งเร่มันอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ้งจังหนึ่งก็คือทองเนาะ เปิดไว้หลายไปไหนพ่อเนี่ย สองหาครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ยราคาพอฟังครับ คืองัวทองอยู่เลยพ่อแม่พี่น้อง เป็นเร่มันครับ เรื่องดีครับ มีตำหนิป่ะพ่อ บ่มีตำหนิเนาะ บ่มีตำหนิเลย เปิดไว้ยี่สิบห้าต่อรองได้ป่ะพ่อ คุยได้คุยได้นิดหน่อยเนาะอันนี้สูงก็ประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้าครับพ่อแม่พี่น้องเป็นเรมันเนาะ นี่แหละครับเพิ่นว่าต่อรองได้นิดหน่อย อ่ะพ่อตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นี่
อันนี้เปิดได้สี่สิบห้า
ฮะ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าท้องยัง
ท้องเลย
ฮะ
สองรอบแล้ว
ผ่านสองรอบแล้วโอ้ผ่านสองรอบแล้ว ยังไม่เห็นเป็นสัตว์อีกเลยมันวะ
ไปเป็นเลยครับ
ไม่เป็นเลยตำหนิมีไหมพ่อ
ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร เปิดไว้สี่สิบห้าตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบบวกครับพ่อแม่พี่น้องเป็นวัวสาวหรือวัวอะไรนี่
วัว
วัวผ่านลูกมาแล้วเนาะ
มาผ่านลูกหนึ่งผ่านลูกหนึ่งครับ
ผ่านลูกหนึ่งเนาะ อ๋อผ่านลูกหนึ่งครับ เป็นงัวผ่านลูกหนึ่งครับแล้วแข้งขาดีครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เปิดไว้สี่สิบห้ามีมากี่ตัวพ่อ
เอามาสามตัวอันนี้ทึกกับตัวเนื้อ
โอ้งัวเนี่ยเป็นงัวตัวผู้งัวสายขุนเนาะ
เถิกดีได้ตา
สายขุนเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ เปิดไว้ยี่สิบเจ็ดครับพ่อแม่พี่น้องสายขุนครับ
สายเนี่ย
โอ้สายเนื้อแต่ว่าตำหนิเพิ่นที่คอขาเพิ่นนี่นะครับข้างหน้านี่
ง่วงขาคอสิงพี่น้อง
ครับคอสิงครับ
ไปจากหู
เออ
พวกบ่ได้บ่เคยหูว่าขาคอสิงเป็นแบบ
ครับขาสิงนี่ที่มีตำหนิเนาะ นี่แหละครับ
บ่ได้บ่เคยเห็นให้เขาเบิ่ง
ตำหนิเพิ่น นี่คือคอสิงครับเพิ่นก็ถือว่าเป็นตำหนิเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับสูงประมาณร้อยสามสิบห้าสุดละครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ก็พ่อ ยี่สิบเจ็ดเนาะ ต่อรองได้ทุกตัวนะพ่อเนาะ อ้าวฝากเบอร์โทรให้เขาหน่อย
ขอเบอร์โทรขอเบอร์โทร
กำลังหาเบอร์โทรอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องจำเบอร์โทรบ่ได้ ตัวนี้จะเป็นตำหนิก็คือคอสิงนะครับเนาะ
บางคนบ่เคยเห็นมาเบิ่งเอา
ก็มีหางขาวครับนี่ละ
ให้เขาเจ้า
เออพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาอาจสิบ่เคยเห็นว่าคอสิงเป็นแบบใดเนาะ
ขาคอหน้า
เออคอเป็นคอหนาส่วนมากเป็นคอหลังก็ได้เด้เนาะ
เออเป็นในทั้งสองข้าง
เป็นได้ทั้งสองข้างนี่ครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดบ่เคยเห็นว่าคอสิงเป็นแบบใดเนาะครับเนาะนี่ก็ถือว่าเป็นตำหนิของเพิ่น ครับนี่แหละครับ
พี่น้องเห็นได้นี่แหละ
นี่ละว่า
หลายๆคนบ่ฮู้คอสิงเป็นจังไดเป็นจังไดมาเบิ่งเอา
เออ เออ เอา
จำเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้หาอยู่
เอาพ่อพ่อมาจากไหนครับ
บ้านยาง
บ้านยางอำเภอเมืองบุรีรัมย์เนาะ
ครับผม
อ่าคุณพ่อซื้อหยังก่อน
ชื่อตุ้ยครับ
อ่าคุณพ่อตุ้ยบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับพ่อแม่พี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงนะครับเนาะอยากได้ไปเลี้ยงไปขุนหรือว่าเป็นอ่า
เจ้าก็ที่จำเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้
แม่บอกแม่พันธุ์ นะครับเนาะก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ครับเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวของคุณพ่อ
มีแต่จดไว้อย่างเดียว
นี่แหละครับบ้านไกลเรือนเคียงนะครับเนาะ
ผู้สาวแจกอัตนัง
กลับไปหาเพิ่นได้ครับพ่อแม่พี่น้อง
คุณนั่นหาจ้อย
คุณพ่อหยังก่อน
คุณก็ตุ้ยครับ
คุณพ่อตุ้ยครับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรัมย์เด้อครับ ไปหาเพิ่นได้ครับ
หมู่หกหมู่หก
หมู่หกอ๋อคุณพ่อตุ้ยเนาะครับครับขอบคุณครับพ่อ ครับผมมันหมานมันหมานเนอะ
ครับผม
อันนี้เป็นสาวใหญ่อีกหนึ่งตัวครับสาวใหญ่อีกหนึ่งตัวครับสีแดงสดใสครับ ฮะ ลูกนี่เคยมีลูกหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่แม่สาวบ่ อ๋อเคยมีลูกมาแล้วสองตัว อ๋อนี่เป็นแม่แยกลูกเนาะ เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
สี่หมื่นหกพันห้าร้อย
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยครับโอ้สวยครับสวยงามครับสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือโฉมหน้าของแม่แยกลูกมาครับสดใส เป็นวัวบรามันสีแดงครับ ลูกกระทบนะ นี่คือโฉมหน้าเพิ่นครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยนี่คือราคาเปิดราคาห้องครับวัวแม่แยกลูกครับตำหนิมีไหมนี่เสียแปลง
ไม่มีครับไม่มีครับผม
รับประกันตำหนิเลยใช่ไหม
รับประกันครับรับประกัน
เอารับประกันตำหนิเลยเนาะโอ้สวยเนาะ
อย่างสวย
โอ้ เดี๋ยวครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดกำลังมองหาครับเนาะ กำลังมองหางัวไปเลี้ยงครับ สีแดงๆครับ ต่อรองได้ไหมเสีย
ได้อยู่ครับได้อยู่
ต่อรองได้ อันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงครับเอาฝากเบอร์เลย
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ห้าสองหนึ่ง
ห้าสองหนึ่ง
เจ็ดเก้าสองห้า
เจ็ดเก้าสองห้า
ครับผม
อ่านี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงครับ ก็กริ่งกลางหาเพื่อนได้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ เป็นแม่แยกลูกอีกหนึ่งตัวที่สวยงามครับ ขอบคุณครับเสียหมันหมาเนอะ นี่ครับในบริเวณตลาดนัดโคกระบือ บ้านยูงทองตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อ่ะเดี๋ยวกระแดดเดี๋ยวก็ครึมเด้อผมผมพี่น้องช่วงนี้ เดี๋ยวก็ครึมเดี๋ยวกระแดดเพราะเป็นหน้าฝนนะครับเนาะ อากาศ เปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลา แล้วครับท้องฟ้ามืดครึมเลย เบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ อาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านยูงทอง ตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับมื้อนี้เฮามาเบิ่งมาสำรวจราคางัวนำกันครับ แต่ว่าสายกัดบ่ทันเห็นเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อาจสิมีไทยๆหลายอยู่ อ่ะ นี่แหละครับ อ่ะเฮาเบิ่งเห็นควายแล้วครับเดี๋ยวมาเบิ่งราคาควายก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง ควายไผครับนี่ควายไผนี่ ของผู้ใดเนาะครับนี่ เท่าไหร่ป๋านี่ เปิดไว้เท่าไหร่ ห้าสิบห้าครับผมพี่น้องเป็นควายผูเนาะครับเปิดไว้ห้าสิบห้าประมาณจักปีครับควายนี่
สองปีเขากวนน้อยๆเออที่เขาปีสาม
สองปีกว่าเนาะ โอ้สิเขาปีสามเอาสูงประมาณร้อย สามสิบบวกได้อยู่ครับ
ที่สิบสูงเลย
ก็ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ควายผูเพิ่นเปิดไว้เปิดไว้ห้าสิบห้าบ่
แมน
อ๋อนี่แหละครับราคาเปิดราคาห้องเพิ่นครับพ่อแม่พี่น้องเป็นควายผูใครอยากได้เป็นพอคุ้มฝูงเนาะครับเนาะ ก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ครับฝากเบอร์โทรเพิ่นนะครับ
ศูนย์ หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสามหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
หกศูนย์หกหนึ่ง
หกศูนย์หกหนึ่ง
ครับผม
อ่านี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ควายผูไปเป็นพอพันธุ์พอคุ้มฝูงเนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ครับตามเบอร์โทรนี่ครับอ่ะตัวนี้ของไผนี่ทั้งรถนี่ ของไผครับเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้หกสิบสามครับ
หกสิบสามอ๋อคือบ่ได้เอาลงรถเนาะ <laughs> เอาขึ้นยากบ่
ก็ขึ้นยาก
อ๋อควายบ่เคยขึ้นรถโอ้นี่กับผูนี่ประมาณ อ่าจักปีครับนี่
สามปีครับ
ฮะ
กำลังเข้าสามปี
กำลังสามปีโอ้ตัวนี้สูงอยู่เนาะ
ครับผม
เกือบร้อยสี่สิบได้อยู่มั้งเนาะ
แม่นครับร้อยสี่สิบ
อ่าเปิดไว้เท่าไหร่ก็
หกสิบสามครับ
หกสิบสามโอ้นี่ครับเป็นควายลอยอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้อง ราคาควายลอยหนึ่งตัวครับ เป็นตะเลี่ยงครับอีกหนึ่งตัวครับพอคุ้มฝูงก็ได้ครับเปิดไว้หกสิบสามต่อรองหน่อยเนาะ
ครับผมต่อรองได้
อ๋ออันนี้เพิ่นบ่ลงรถเพราะว่าเพิ่นขึ้นยากเพิ่นก็เลยบ่ลงครับพ่อแม่พี่น้อง เอาฝากเบอร์โทรเพิ่นนำแน่
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สี่แปดห้าแปดเจ็ดศูนย์ครับ
สี่ห้าสี่แปดห้าแปดเจ็ดศูนย์
ครับผม
อ่ามามาจากไสครับนี่ควายนี่
มาจากสตึกนี่ครับ
เอามาจากสตึกเฮาเนาะ
ครับผม
อ่านี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องอยากได้เป็นพอคุ้มฝูงครับ ก็สามารถกริ้งกลางหาเพิ่นได้ทุกเวลาครับพ่อแม่พี่น้องควายผูรอๆครับ อ่ะมันๆครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผม เอามาเบิ่งงัวแม่ลูกอีกหนึ่งโคมครับพ่อแม่พี่น้องเปิดไว้แล้วไหนแม่
เปิดไว้สามสิบเจ็ดจ้ะ
สามสิบเจ็ดเป็นลูกตัวแม่เนาะ
จ้ะ
ลูกตัวที่ไหนล่ะครับนี่
ลูกตัวสาม
ลูกตัวที่สามเนาะครับพ่อแม่พี่น้องลูกเพิ่นอาจสีผอมไปจักหน่อยนึงแต่แม่น่ะตัวดีครับ ลึงดีหนังหนาดีอยู่ครับ แม่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบ เกือบร้อยสามสิบห้าแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง อ่าลูกตัวที่ไหนก่อนแม่
ตัวสามจ้ะ
ตัวสามเนาะ
จ้ะ
โอ้เนี่ยครับมีตำหนิบ่แม่
พอ
ตำหนิ บ่มีเนาะ
จ้ะ
โอ้นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้สามสิบเจ็ดครับสำหรับแม่ลูกคมนี่ ลูกสีอ่อแดงๆครับแต่เครื่องบ่โบดดอกครับพ่อแม่พี่น้อง สามสิบเจ็ดต่อรองได้บ่แม่
จ้ะ
ต่อรองได้เนาะ
จ้ะ
เอามาจากตัวแม่
สองจ้ะ
อันนี้อีกตัวนึงมันวะตัวนี้เป็นแม่สาวหูเอียงนี่
แม่สาวจ้ะ
แม่สาวเปิดไว้หลายปานใดแม่ตัวนี้
สี่สิบห้า
ตัวนี้เปิดไว้สี่สิบห้าครับเป็นแม่สาว ผส ผสมยังแม่
บ่จ้ะ
ยังไม่ทันได้ผสมเลยเป็นแม่สาวเป็นแม่สาวพอผสมครับสูงประมาณร้อย เอ่อเกือบร้อยสี่สิบอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่ก็
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าเนาะครับพ่อแม่พี่น้องตำนี้ มีบ่แม่ตำนี้บ่มีเนาะแต่อาจจะเป็นข้อดางทองดางในจักน้อยครับ
บ่อย
โอ้ ตระกูลบอยวะ โอ้ตระกูลบอยอุบลเนาะครับเนาะเราเราเพิ่นเชื่อสายเพิ่นว่าตั้งแม่แต่แม่แต่ยังไปหุ่นละเนาะ อ๋อนี่แหละครับเปิดไว้สี่สิบห้าเอาฝากเบอร์โทรได้แม่เพื่อเพิ่นสนใจ
ศูนย์แปดสอง หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่แปดสามสี่จ้ะ
ครับอ่าอีกทีนึงแม่
ศูนย์แปดสอง หนึ่งศูนย์หนึ่ง สี่แปดสามสี่
ครับผมขอบคุณครับแม่หมานๆครับ
จ้า จ้า
อ่านี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องสนจิตสนใจก็สกิดหาเพิ่นได้ครับ ตามเบอร์โทรนั่นแหละครับพ่อแม่พี่น้อง คุณพ่อเฮ เปิดไว้เท่าไหร่แม่สาวนี่ เปิดไว้เท่าไหร่นี่
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพัน
ครับ
อ่าเป็นงวดสาวซ้ำหน่อยครับพ่อแม่พี่น้อง
อย่าต่อนะอย่าต่อถ้าต่อลดให้อีก
โอ้ต่อรถให้อีก <laughs> อ่านี่คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้ยี่สิบสามครับต่อเพิ่นรถให้ครับพ่อแม่พี่น้องเป็นงวดสาวครับสาวหน่อย อ่าลึงดีหนังหนาดีครับพ่อแม่พี่น้องแข้งขาดี ตำนี้บ่มีครับสูงประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบบวกอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ เฮ้ย ตัวนี้ก็ใช่ป่ะ
ตัวนั้นยี่สิบหกห้าร้อยครับ
อ๋อนี่เป็นตัวปูของเพิ่นครับสายขุนครับพ่อแม่พี่น้องยี่สิบหกห้าร้อย สูงประมาณร้อยสามสิบบวกเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ยี่สิบหกห้าร้อยครับพ่อแม่พี่น้องสายขุนครับ แข้งขาดีครับตำนี้บ่มี นี่แหละครับ ยี่สิบหกห้าร้อยตัวนี้ยี่สิบสามครับพ่อแม่พี่น้อง พอมีเบอร์โทรไหม เอาฝากเบอร์โทรเขาหน่อย
ศูนย์แปดเจ็ด แปดเจ็ดหกหกหนึ่งสี่สอง
ครับนี่แหละครับคุณพ่อเฮครับ อ่านี่คือ
ของถือ
คุณพ่อเฮเพิ่นว่าติดต่อได้ครับอยากได้นี่นี่คือกลุ่มวัยรุ่นครับพ่อแม่พี่น้อง
ของ อืม
กลุ่มวัยรุ่น
ต่อได้ลดได้
กลุ่มวัยรุ่นครับอำเภอกระสังเนาะ อ่านี่ครับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มวัยรุ่นเด้อกลุ่มนี้ อยากได้ไปเลี้ยงครับพ่อแม่พี่น้องติดต่อตามเบอร์โทรคุณพ่อเฮนั่นแหละครับ เอามันมาเด้อพ่อ ครับมื้อนี้ผมก็ได้พาพี่พน้องพาพ่อแม่พี่น้องบ้านของเฮานะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งไปสำรวจราคางัวนำกันเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดแน่เนาะครับราคางัวมื้อนี้ อ่ะถ้าสนจิตสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้ผมเนาะครับเนาะ อ่าก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อ่ะจงอยู่ดีมีความสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับขอให้เฮงๆรวยๆสู่ขู่สู่คนเนาะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมสอปิ่นแก้วก็สวัสดีครับ